อ่าเดี๋ยวเราต้อนรับพี่ตุ้ยไฮร็อกครับมือกีตาร์จอมอ่างกาครับ
เอ๊อาจารย์ตุ้ยครับ
สวัสดีครับ
เอครับเชิญครับเชิญครับ
สวัสดีอ่ะ
สวัสดีครับ
อ่า
พอดีแดดมันร้อน
อ่า
มีอะไรจะถามไหมครับ
<laughs> ก็คนที่รู้จักพี่ตุ้ยนะครับก็ถามคำถามพี่ตุ้ยได้เออพี่ตุ้ยพี่เจี๊ยบบอกเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะเตรียมความพร้อมอะไรกับช็อตช็อก
อ่าเตรียมความพร้อมสำหรับคอนเสิร์ตช็อตช็อตช็อคครั้งนี้ยังไงครับ
ก็ต้องแบบว่าต้องเตรียมร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็ใช้สติปัญญาในการทำงานคราวนี้ให้ลุล่วง ให้สำเร็จให้ได้ครับ
โอ้โหเฮ้ยแล้วไปซื้อกีตาร์ใหม่ด้วย
โอ
Music Man Majesty ฮะ
้
ใช่ครับ
เป็นรุ่นที่แพงซะด้วยนะครับ
แพงแพงมากครับเป็นแสนเป็นแสนครับตอนเนี้ย
ตอนนี้ราคาขึ้นอีกใช่ไหมครับ
พี่เป้ก็เยอะกว่าผม
<laughs> เฮ้ย work ดีพอเปลี่ยนกีตาร์แล้วซาวซาวเปลี่ยนซาวเปลี่ยน
ครับ ครับ
ครับแล้วก็คุยกันเรื่องไหนดีครับ
ตอนนี้ก็คือความพร้อมแล้วก็ความพิเศษเป็นคอนเสิร์ตแรกในรอบ
อุ้ยไฮร็อกนี่หายไปนานเลยมะ
หลายหลายสิบปีที่
ตั้งแต่ indoor
เออ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อุ้ย
สามสิบนะ
สามสิบปีประมาณปีสามสี่สามห้า
โอ้โหพี่ตุ้ยไม่ได้เล่นนานมากนะ
สามสิบปีตอนนั้นผมอายุยังไม่ถึงสามสิบนะ
ใช่
เหรอตอนนี้อะไรเก้าสิบแล้ว
เจ็ดสิบ ตอนนี้เจ็ดสิบแล้ว
ใครเคยเหี่ยวมาแล้วใช่ไหม
ตัดทิ้งไปใบ เหลือใบเดียว
พี่ตุ้ยมานะครับวันนี้วันนี้จริงๆแล้วเราซ้อมกันกับวงไฮร็อกด้วยพี่เจี๊ยบด้วยก็เลยแบบเออยังนั่งกันอยู่ที่ร้านเพราะว่าที่ร้านบรรยากาศดี
ครับครับ ครับ อ่า
ก็เลยนั่งทานข้าว
พรุ่งนี้ก็ ยังเหลือเวลาซ้อมสำหรับพวกเราอีกหนึ่งวัน
ใช่
เพราะว่าพรุ่งนี้ก็คือวันที่ สิบสามใช่ไหมพี่เป้
ใช่
ถูกครับแล้วก็วันที่สิบสี่เนี่ยก็คือ ทางทีมงานไอซ์บอกคือต้องทำการโหลดของอุปกรณ์ดนตรีเข้าไปที่เอ่อ อิมแพคอารีนาครับผมใช่
เมืองทองเออใช่ มีคนถามพี่ตุ้ยด้วยพี่ตุ้ยครับตอนอัลบั้มชุดแรกพี่ใช้ใช้กีตาร์ยี่ห้ออะไรครับ
อี เอส พี ครับ
อ๋อ อี เอส พีอ๋อ
เดี๋ยววันวันวันเล่นก็เอาไปด้วยครับเอาไปวางเป็นเพื่อน
อ๋อ มีคนถามพี่ตุ้ยกินไก่สดหรือยังวันนี้พี่เป็นปีโพงใช่ไหม
มันไม่มีครับ ทีนี้เป็นเมือง มันจะอยู่บ้านนอกมันมีไม่มีป่าไม่มีอะไรเลย มีแต่ตึก
มีโอ้ยมีคนถามพี่ตุ้ยนะ
ถามมาได้เลยนะครับ
เอาพี่เจี๊ยบอ่านเลย
เห็นไหมครับ
ข้างล่าง พี่ตุ้ยอะไร
พี่ตุ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ไลฟ์ทำอาหารเลย
อ๋ออ๋อเหรอ
โอ้โห
อ๋อใช่ครับพอดีพอดีช่วงนั้น
นี่แฟนพี่ตุ้ยเลยนะครับ
โอ้โหแฟนคลับตัวจริงนะเนี่ย
อ๋อได้ได้ได้พอดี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 ผมเปลี่ยนครัวใหม่เลยพอดีอ๋อ
แฟนคลับพี่ตุ้ยใช่ไหม
อ๋อ
พอดีต้องเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง set up ครัวใหม่ครัวครัวใหม่ที่ตอนนี้
อ่ะพี่ตุ้ยเติมเข้าไปหน่อยครับพี่ต่อตกเฟรม
อ่า ก็ เดี๋ยวคุยกันไปก่อนนะผมหันหาคอมเมนต์มาคุยด้วย
เออ
เพราะว่าครัวครัวเปลี่ยนไปก็เลยไม่ได้นั่น
อ๋อก็เลยไม่ได้ทำอาหารเลยอืม
ทำทำแต่ว่ามันมันมุมถ่ายมัน
โมแต่ละเข้าเลยป่าหาไก่ไก่ดิบแดก
มันต้องมีมุมมันจะมุมมันจะไม่ได้มุมมัน
เออโอเคโอเค
ก็ช่วงที่พี่ตุ้ยห่างหายจากดนตรีไปเนี่ย ผมผมเคยเห็นพี่ตุ้ยในภาพยนตร์ด้วยไปเล่นภาพยนตร์ด้วยใช่ไหมครับ
เออใช่ใช่
เล่นเล่นเยอะเยอะเยอะเหมือนกันนะฮะ
เรื่องอะไรบ้าง
โอ้โหจำไม่ได้ จำไม่ได้เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะ
นะ
โอ้ หลายเรื่องนั่นนะ
อ่าอันนี้มึงไหวไหมเนี่ย
ไหวไหว โอ้มานั่งถามเรื่องอดีต
คุณโน้ตอ่าคุณโน้ตสายคำบอกว่า
โน้ตอุดมเหรอฮะ
คุณโน้ตสายคำจะจิ้มลูกตาแม่ง พี่ตุ้ยหายจากเฟซไปนานมากครับคิดถึงเนี่ย
อ๋อ ฮะ
ไม่ค่อยได้เล่นเฟซเหรอพี่
ไม่ค่อยได้เล่นนะครับชอบ
ไม่ชอบอยู่ในป่า
ชอบอยู่ในป่าดูคนอื่น
ป่าอยู่ในป่าอ๋อตายแล้ว
อ่ะพี่ตุ้ยก็สูงกุหลาบเหมือนพี่ต่อใช่ไหมครับ
อ้าวเหรอ
อ้าวสุกุหลาบคุณสุกุหลาบนนท์กุหลาบกันเปล่า
อันนี้กุหลาบไหนเนี่ย
กุหลาบใช่ไหมกุหลาบจีน
สวนกุหลาบปากคลองตลาด
อ๋อ คุณลีหมิงบอกพี่ตุ้ยนอนที่นี่หรือเปล่าครับ
ตอนไหน
จะบอกนอนที่นี่หรือเปล่าเนี่ย
นอนนอนนะเดี๋ยวมานะครับ
<laughs> ก็มาหาพี่ตุ้ยได้นะ
แล้วก็บอกพี่ปิงปองแจมกี่เพลงอ่ะพี่เป้
ไม่มีแล้วฮะไม่มีเพราะปิงปองเขาบอกว่าเขาไม่ไหวเขากลัวเหนื่อยแล้วแบบ
ไม่มี อ๋อ อ๋อเขากลัวเหนื่อยเอาไปซะอย่างนั้น
อืม กลัวเหนื่อย
<laughs> ก็
ก็ก็ดีแล้วล่ะ
ครับแล้วแต่ว่าเวลาคนมาที่ร้านอาหารของพี่เป้เนี่ยมีโอกาสมาที่จะเจอวงไฮร็อก
แบ่งหน้าที่
คนอื่นๆด้วย
ก็บางบางทีก็มีเพราะว่าบางทีเรามีคอนเสิร์ตมีงานนอกอะไรกันเราก็ต้องมาซ้อม
ใช่
อื
กันทุกคนก็มีโอกาสที่เจอ
ม อ๋อมีโอกาสเจอไฮร็อกทั้ง
บ่อยด้วย
บ่อยๆนะครับ
เพราะว่าบางทีไปไปเล่นงานคอนเสิร์ตต่างวัดก็ซ้อมต้องซ้อมวันสองวัน
อ๋อก็ต้องอาจจะเจอใครที่อยากจะเจอวงไฮร็อกตัวเป็นๆก็มา
ใช่
ก็มาอุดหนุนร้านพี่เป้ได้นะ
ได้นะ เออ
ใช่
อาหารอร่อยดนตรีไพเราะ
พี่เป้ได้นะครับ นะครับ
อาจจะมีเสียงรอดออกมาหน่อย
เสียงอะไรเนี่ย
เสียงเสียงห้องซ้อมรอดออกมาหน่อย
อ๋อเสียงห้องซ้อมไปนิดนึงนะเป็น